ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ Vitamin C เป็น Vitamin ที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายนะคะแต่เนื่องจากว่าร่างกายไม่สามารถสร้าง Vitamin C ขึ้นมาเองได้และก็ไม่สามารถเก็บสะสมในร่างกายได้ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรับประทานอาหารที่มี Vitamin C ให้เพียงพอค่ะ Vitamin C มีส่วนในการช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อทุกส่วนภายในร่างกายทั้งเนื้อเยื่อของผิวหนังเส้นเอ็นเส้นเลือด Vitamin C ทำให้อวัยวะเหล่านี้แข็งแรงยืดหยุ่นไม่เปราะนอกจากนี้ยังช่วยรักษาแผลเป็นและบาดแผลต่างๆค่ะ ที่สำคัญ Vitamin C ช่วยขัดขวางการเสื่อมของร่างกายช่วยชะลอการชราภาพช่วยป้องกันโรคมะเร็งโรคหัวใจและช่วยลดภาวะการอักเสบต่างๆเช่นโรคข้ออักเสบค่ะ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถผลิต Vitamin C ขึ้นมาได้เองดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องรับประทานอาหารที่มี Vitamin C เข้าไปทุกวันจำง่ายๆก็คือผักและผลไม้เกือบทุกชนิดล้วนมี Vitamin C อยู่ทั้งสิ้นสำหรับผักที่อุดมไปด้วย Vitamin C มากๆก็คือพริกหวานสีเขียวและสีแดงพืชตระกูลกะหล่ำอย่างกะหล่ำปลีและกะหล่ำดอกมะเขือเทศผักใบเขียวบรอกโคลีมันฝรั่งมันเทศส่วนผลไม้ที่อุดมไปด้วย Vitamin C ก็อย่างเช่นสตรอเบอรี่และผลไม้ตระกูลส้มทั้งหลายค่ะ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถเก็บสะสม Vitamin C เอาไว้ได้ฉะนั้นถ้าร่างกายได้รับ Vitamin C มากเกินไปก็ไม่ต้องกังวลมากค่ะเพราะ Vitamin C จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะแต่ถ้าคุณกิน Vitamin C มากๆต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจมีอาการท้องเสียและกระเพาะอาหารระคายเคืองค่ะ ถ้าร่างกายได้รับ Vitamin C ไม่เพียงพออาจทำให้ผมแห้ง แตกปลาย เหงือกอักเสบ เลือดออกตามไรฟัน ผิวแห้งหยาบ และอาจทำให้แผลหายช้าด้วยนะคะ ดังนั้นเย็นนี้ก่อนกลับบ้าน แวะซื้อผักผลไม้ติดมือกลับไปด้วยก็ดีนะคะ แล้วกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.